မင်္ဂလာပါ။အမေးစကားလုံးတွေကိုပြောပြပါမယ်ရှင်။မင်းဘာလိုချင်လဲ คุณอยากได้อะไร မင်းဘယ်လိုထင်လဲ คุณคิดยังไง မင်းဘာကိုဆိုလိုတာလဲ คุณหมายความว่ายังไง คุณหมายความว่ายังไง ဘာဖြစ်တာလဲ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ဘာပြောတာလဲ คุณพูดว่าอะไรนะ คุณพูดว่าอะไรนะ ခင်ဗျားရော แล้วคุณล่ะ แล้วคุณล่ะ တခုခုဖြစ်တာလားဘာဖြစ်တာလဲလို့မေးချင်တယ်ဆိုရင်เป็นอะไรหรือเปล่า เป็นอะไรหรือเปล่า ဘယ်နှစ်နာရီရှိပြီလဲ กี่โมงแล้ว กี่โมงแล้ว ဘယ်သူနဲ့သွားမှာလဲ จะไปกับใคร จะไปกับใคร တယောက်တည်းသွားလို့ရလား ไปคนเดียวได้ไหม ไปคนเดียวได้ไหม ဘာသွားလုပ်မှာလဲ จะไปทำอะไร จะไปทำอะไร ဘယ်မှာထားတာလဲ คุณไว้ตรงไหน คุณไว้ตรงไหน နင်ဘာယူမှာလဲ จะเอาอะไร จะเอาอะไร ဟိုဟာကဘာလဲ นั่นคืออะไร ဒီဟာကဘာလဲ นี่คืออะไร ထမင်းဘယ်မှာသွားစားမှာလဲ จะไปกินข้าวที่ไหน จะไปกินข้าวที่ไหน အိမ်သာဘယ်ဘက်သွားရလဲ ห้องน้ำไปทางไหน ห้องน้ำไปทางไหน ဘယ်တော့ပြန်လာမှာလဲ จะกลับมาเมื่อไหร่ จะกลับมาเมื่อไหร่။